วิธีของฉลามหนุ่มก็ลองโชว์หน่อย
เฮ้ย ได้เวลาล่าปลาพยูน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เจอปลาพยูน
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
สารนี้มีอีเงือกด้วยเหรอ อะไร
นี่เมื่อกี้เราอยู่ที่ซอยอารี
ใช่
อารีมีงี้ด้วยเหรอนึกว่าอยู่เกาหลีอ่ะฮะ
อันนี้คือ community
ที่ชื่อว่า
ชื่อว่ากัมอารี
กัมอารี
ใช่
เกาหลีอ่ะ
มีทั้งฮ่องกง มีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งปารีส
เหรอ
รวมที่นี่ เมื่อกี้ไปโจ๊ตจะกินโจ๊ตไม่มีโจ๊ตขาย
อ่ะ ไม่ใช่ร้านขายโจ๊ก
พาเธอมากินนี่ดีกว่าเขาบอกหมูทอดร้านนี้ดังมาก
ตูม
อะไรอะมุกอะไรอะ เอาวะอย่าอย่าอย่า
ฮ่อง
บรรยากาศไง
ฮ่องกงมาเลย
บรรยากาศฮ่องกงอ่ะนี่คือสถานีที่อยู่ฮ่องกงหมุนยกฮ่องกงมาไว้ที่กรุงเทพไว้ที่อารีนี่คือชั้นสองของโครงการกัมอารี
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่ตั้งของหนึ่งร้านเก๋ๆ
อืม
ชื่อร้าน
มาที่นี่ได้ TsimShaShui มี
TsimShaShui
fried pork
อ่
อื
นะคะ ถ้า
า
ม
เข้ามาก็จะเห็นป้าย Eat Pork Love
อ
ครับผม
อ่าจะหายคิดถึงฮ่องกงไปแป๊บหนึ่งเข้า
ืม
ร้านนี้เปิดกี่ปีแล้วคุณ
มา อุ๊ยยังไม่ถึงปีเลยค่ะจริงๆเปิดร้านนู้นก่อน
อ๋อ
แล้วก็
อืม
ค่อยมา develop พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
อืม
เล็กๆอะไรเงี้ยเป็นสไตล์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าโครงการกัมอารีเนี่ยมีหลายร้านมากชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสอง
ค่ะเยอะ
ค่ะ
เนี่ยของเราเนี่ยมีสามร้านเลย
ใช่ค่ะสามร้านเลย
นี่คือ TsimShaShui
ตรงกลางบูธเล็กๆ ตรงนี้เป็นโอซาก้าเซมเบ้เป็นแบบข้าวเกรียบสดญี่ปุ่นใช้กุ้งสด
ค่ะ อ๋อ
อืม
ปลาหมึกสดอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ แล้วก็ร้านซูโมโซร้านซูโมโซเป็นอาหารไทย เป็นสไตล์ยำเน้นที่ผลไม้เป็น
ค่ะ
อืม
ความแบบสดชื่น เป็นความเปรี้ยวๆ หวานๆสไตล์ไทยอะไร
fresh fresh อ
ครับ
เงี้ยค่ะ
ืม
ร้านนี้อะไรเด็ด
มีเมนูหลักเมนูเดียวเลย
อ่า
อืม
คือหมูทอด
เขาขายอันนี้
แล้วก็ข้าวนี่คือข้าวผัดกับเอ่อกานาชาย เมนู side dish อื่นๆ ที่มีให้เลือกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อร่อยทุกจาน
อ
คือ
อืม
ืม
ร้านตัวเองมันก็ต้องบอกอร่อยเนาะ
สั่งเลย สั่งเลยเอา
เออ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 
แล้วก็
ทุกอย่าง
คุณปุ้ยก็พูดไปนั่นก็ชิมเลย
ทำเองหมด อืมทำเอง
อันนี้คือ
อืม
หมดเต้าหู้
อะไรฮะ
เต้าหู้
ทอดค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้เบรกแตกคือ
เหมือนเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ทอดใช่ แล้วก็มีน้ำจิ้มซอสมะขามอันนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวใช่
เปรี้ยวๆเผ็ดเผ็ด
ค่ะก็จะแกตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืมน้ำ
อืม
อร่อย
จิ้มเก๋อ่ะ
เบรกแตกนะ อันเนี้ยกินไปเรื่อยๆ
อืม
อืมหยุดไม่
ก่อนเราจะเข้าสู่
นี่คือ
ได้
หัวเมือง
อืม
เราขอดู
หัวเมือง
ท้ายเมืองก่อนอีกสองจานคืออะไรฮะ
ค่ะ เต้าหู้ชื่อแต่ละเมนูนี่คือซับซ้อนมากมายก่ายกอง แต่ว่าเป็น
ค่ะ
location ของที่ฮ่องกงทั้งหมด
อือฮึ
อันนี้
อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ราดซอสเกาลูน
อ่า
อ่า
ข้างบนก็เอาโบนิโต้ญี่ปุ่นมาโรยๆ ให้มันแบบอร่อยอร่อยหอมๆ
คุณผู้ชมนี่ฮะ
สดชื่นค่ะเมนูนี้
อืม
ใครชอบเต้าหู้นี่ต้องมาเลย
เย็นเย็น
อืมเสิร์ฟเย็นๆ
อร่อยนะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเมนูหนึ่งครับ
อืม อืมอร่อยมาก
อืม
สดชื่นสดชื่นค่ะ
อืมสดชื่น
อันนี้ถั่วแขกผัดพริกเกลือเนี่ยแหละค่ะ สไตล์แบบที่คนคุ้นเคยรส
อืม
ใช่
รสแบบฮ่องกงรสจีน
ต้องกินต้องกิน
ต้อง
อะไรอย่างนี้อยู่
คือ
ต้องเลย
แล้ว
ที่มาของร้านนี้คือแบบคิดถึงฮ่องกงก็เลยมาเปิดอย่างเงี้ยเหรอคะคุณปุ้ย
ใช่ค่ะจริงๆ partner อีกคนนึงคือคุณเบิร์ตเนี่ยแกชอบกินหมูทอดฮ่องกงค่ะ
ค่ะ อื
อืม
แล้วก็คิดสูตรเองคือเขาก็จำเอาว่ารสชาติที่เคยกินเป็นยังไง
ม
ครับ
อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็มาลองลองนี่หมดเนื้อหมูไปหลายสิบโลอยู่เลยค่ะ
มัน
อืม
อ่า
หมูทอดฮ่องกง
เราเข้าสู่หัวเมือง
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมข้าวผัดกานาชาย
แล้วก็มีน้ำพริกเผาอันนี้น้ำพริกเผา
ค่ะ
อืม
อันนี้ทำเองน้ำซุปอันนี้จะเสิร์ฟให้ฟรีที่
จบ
ค่ะ
ลูกค้าทุกทุกท่านที่มาที่นี่อยู่แล้ว
ค่ะเข้าใจคิด
อืม
ค่ะก็จะเป็นแบบ
อ่ะเออ
เอ่อมะนาวดองเก๋ากี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและอันนี้ล่ะคะ
อืม
สดชื่น
ไข่
ไข่ดอง
ไข่ดอง
นี่
อืม
เกาะลันเตา
เลยไข่ดองเกาะลันเตาดองเอง
มาอาชิมชิมเห็นบอกว่าปรับสูตรแล้วปรับสูตรอีก
ใช
ต้องทานพร้อมน้ำจิ้มไหมคะ
่ จ้ำเนี่ยค่ะพริกเผาได้เลย
อ่ะพี่เสิร์ชอ่ะมานี่ข้าวผัดกานาชายตอนนี้เนี่ยโควิดก็เริ่มคลายมาตรการต่างๆแล้ว
อ่ะ มาสักคำดิ
ค่ะ
นั่งทานในร้านก็ได้บรรยากาศเหมือน
อืม
ใช่
ไปฮ่องกงแล้วถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยเนาะ
ใช่
จริงอืม
ทุกเจ้าเลยเหรอคะ
หมูทอดอร่อย
อะไรอ่ะหมูนุ่ม
ใช่
นุ่มขนาดที่แบบเละอะไรอย่างนี้
นุ่มใช่
อืม
มีสู้ลิ้นสู้ฟัน
คือพูดง่ายหมูมีเลเวล มีเลเวลของของตัวเนื้อหมูอะมีเลเวล
อืม หมูอร่อยมาก
อืมเห็นไหม
หมูอร่อยมากบอกไม่ถูกเลยอ่ะ
คำนี้คำเดียวรู้เรื่อง
ข้างบนเขาคือชุบแป้งเบาๆเหรอคะหรือว่า
มีมีนิดนิดค่ะเบาม
นิดนึงเบาบางมากมันเลย
อืมอืม
าก
อร่อยไงพี่เสิร์ชมันไม่เลี่ยนเลยอ่ะ
จริง
ๆคืออันนี้ข้าวหมูทอดนี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
โหคุ้มมากอ่ะหมูหมูแบบมาอลังการมากอ่ะแล้วหมูดีอ่ะ
ค่ะ ใครมาทานจากที่รายการก็อย่าลืมทวงน้องๆได้เพราะว่าน้ำซุปเติมได้ตลอด
ครับผม
เลิศ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือต้องบอกที่นี่มีความหลากหลายให้เลือกโดยเฉพาะหลายๆร้านก็จะมีข้าวเกรียบด้วยเปิดตรงกลาง
อืม ค่ะ
เปิดเวลาเดียวกันหมดเลยทั้งสามร้าน
ใช่ค่ะเวลาเดียวกันแต่ว่าข้าวเกรียบจะปิดเร็วนิดนึง
อืมซูโมโซ่
ซูโมโซ่ก็จะปิดดึกค่ะเพราะว่าเราแบบให้ลูกค้านั่งชิลๆได้จนถึงดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างเราคุยกันนะฮะดูคนไม่หยุดนะคนยังไม่
อืม
เขาบอกว่าเป็นเต้าหู้ทอดเบรกแตกคุณปุ้ย
ยอมหยุดเลย
จริง
อร่อยจริงๆอ่ะ
อืม แวบอันนี้แล้ว
อุ้ยตกใจวับมาเร็วมากเช็คอินอีกที่หนึ่งแล้วใกล้ๆกันนี้เอง
เราวาร์ปมา เราวาร์ปมา เออ ติดกันนั่นแหละร้านซูโมโซ่
แปลว่า juicy ครับ
ใช่เป็นภาษาสเปนค่ะแปลว่า
สเปน Spanish
อืม
juicy juicy แบบ fruity อะไรอย่างเงี้ย
juicy
อืม
กลางวันดูโล่งโปร่งสบายเหมาะจะมาทานอาหารกลางวันคุยงงคุยงานแต่กลางคืนน่าจะมีตืดนะคะเห็นจาก
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ไฟเนี่ย
ตาเธอมองหน้า
มีฝั่งแอล อี ดีทุกส่วน
อ่า
อันนี้เมนูชื่ออะไรครับ
อันนี้ยำสตรอเบอรี่น้ำกะปิ
อุ๊ย
โอ้ยมีกะปิด้วย
น้ำค่ะใช่
คิดได้ยังไงเนาะอันนั้นน้องใช้คำค่ะ
แล้วก็ อันนี้ยำสับปะรดน้ำปลา
ได้ อ
อ่ะ
ืม
คือกุ้งป่นกับเอ่อปลาป่นเนี่ยมันจะทำให้น้ำยำมันมีความ
อ๋อ
ค่ะ
ข้นขึ้นมา
รสชาติเนาะ กินแล้วสนุกรสชาติมันมีหลายหลายรสชาติอะ
ค่ะค่ะ
สนุกอะเปรี้ยวตัดหวานตัดเค็มหลายๆอย่างเนาะเก๋ๆขยับไปอันนี้คืออะไรครับ
เก๋ดีอืม
สับปะรดน้ำปลาร้าอันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้ามั้งสูตรสับปะรดน้ำปลา
น้ำปลา มีความไทยสไตล์แล้วก็มีแบบว่าสากลนิดนึง
เอาละ
ค่ะ
เนาะเป็นผลไม้จากต่างประเทศอันนี้
ผลไม้ที่นี่ก็ seasonal ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็แปลกดี
เก๋
อืมเนาะ
อื มันมีความ
อืม
เปรี้ยวหวานของสับปะรด และมีความเค็มของน้ำปลา
เปรี้ยวเจียวเค็ม อืม
เป็นยำฟิวชั่นนะนั้นว่าเข้าใจ
ค่ะ
อืม
คิดอะ
ลูกค้าสามารถดีไซน์ยำของตัวเองได้ด้วยนะคะ
คนละยำสองยำ
คนยำมากด้วย ชอบกินยำก็เหมาะที่จะมานั่งชิลกันค่ะทานอาหารสุขภาพหรือว่าใครจะอยาก
ครับ ครับ
drink อยากไปสังสรรค์ก็ได้เลยโอ้โห
ค่ะ ให้ให้ถ่ายรูปคู่ก่อนค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยพี่เสิร์ช
เฮ้ย
เสิร์ชถ่ายรูปหน่อย
กุ้งตัวหนึ่งเป็นๆเลยครับ
ใช่ค่ะกุ้งเป็นๆเลย
โอ้โห
เด็กวัยรุ่นอย่างแนนเนี่ยมาเขาก็จะกัดกินเลยแต่ถ้าเป็นคนแก่อย่างพี่เสิร์ชเนี่ยเราก็บีบีทานกันดี
บ้า
<laughs> ค่อยๆบีทานได้
กว่าเนาะค่อยๆบีเนาะขนาดยังไปไม่ถึงกุ้งยังอร่อยเลยอ่ะมันแบบ
ก็จะไม่มีที่ไหนเหมือนแล้ว
แป้งกรอบมากแล้วมันมีหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยจัง
อืม อร่อยว่ะเฮ้ย
ค่ะ
เลยอ่ะ
คือมาที่นี่นะสามร้านนะได้ทั้งอารมณ์แบบว่า feel ฮ่องกง
อืม
ได้บรรยากาศให้
ค่ะ
ญี่ปุ่น
กลุ่มๆแล้วก็ได้บรรยากาศสนุกกับการทานข้าวเกรียบเคยเจอมา
แวะมาได้คือทั้งสามร้านเนี่ยอยู่ที่กัมอารีขึ้นมาชั้นสองก็เห็นเลย
ใช่
เวลาออกไปถ่ายรูปนอกอะร้อนแล้วก็มามาพัดได้
ต่อ ค่ะ เออระวังระวังพังค่ะระวังพังระวังพัง
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
น้องอยากได้อะไรที่
ง่ายๆง่ายอร่อยพี่ไงพี่ไง
ง่ายๆอร่อยอร่อย เคี้ยวไม่ออกเหนียวแก่อารมณ์เสียสบายสบาย
ซานตาเฟ่อีซี่
เฮ้ยจริงดิ
ตอบโจทย์
มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยหาไม่เจอเลยอ่ะ
ตรงนี้แหละ
ถึงแล้วเหรอ
นี่คือหนึ่งในหกสาขาของ Santafe easy
เฮ้ย
ย้ำนะครับว่าซานตาเฟ่ไม่มีขายสตรอเบอรี่นะครับ
<laughs>
เบื่ออย่างนี้มากมาไปสั่ง
อ่ะงั้นเราเข้าไป Santafe easy กันค่ะ
นี่เลยเก้าสิบห้าบาท
เซ็ตสุดคุ้มป่ะ
สุดคุ้มเส้นไก่ทอดต้องย้ำนะครับว่าไก่ทอดถ้าอยากจะทานไก่ทอดต้องมาที่ Easy เท่านั้น
มีด้วยกันหกสาขา
หกสาขาขึ้นหน้าจอตุ้ม
นี่อันนี้มีสปาเกตตี้ใช่ไหมมีสเต็กสันคอหมูอยากได้ข้าวด้วยข้าวข้าว
ใช่ ที่ ข้าวเอาเซ็ตหกแป๊บเดียว
เร็วทันใจ
ใช่
อร่อยคุ้ม
ไปนั่งรอแป๊บสักครู่หนึ่งเขาเรียกเรากลับมารับ
เฮ้ย แล้ว โอ้โหเร็วมากเลยอะ
ไวมาก ก็บอกแล้วทุกอย่างมัน easy แล้วก็ทันใจของเรา
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะได้กินสเต็กอร่อยอร่อยที่แบบว่าเร็วๆด่วนๆโอ้
ไม่ต้องรอนานด้วยและเรื่องของเรื่องนะหลากหลาย
ง่ายสะดวก
นี่คือหนึ่งใน Easy Set ของเธอใช่ไหม
ใช
ของฉันเนี่ยเป็นเซตสุดคุ้มต้องบอกว่าชุดนี้ปังมากเก้าสิบห้าบาทมีทั้งสเต็กไก่ทอดแล้วมีไส้กรอกด้วยเฉพาะหกสาขาเต็มหน้าจอเอ๊ะมีสาขาไหนบ้าง
่ ค่ะ อืมใกล้ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืมติดตามอัปเดตข้อมูลได้นะครับใน Facebook ของ Santa Fe จะมีอัปเดตว่าสาขาใหม่เปิดที่ไหนบ้างโดยเฉพาะ Easy เดี๋ยวจะมีเปิดอีกแน่นอน
อืม
อืม ว้าวอ่ะ
จริงๆนี่ในร้านนี่คนเยอะมากเลยนะเด็กๆชอบมาทานเนอะ
หลายคนบอกว่าอยากได้โปรราคาพิเศษใช่ไหมอย่าลืมให้ติดตามทุกวันพุธนะฮะจะมีการไลฟ์สดผ่านทางเพจของ Santa Fe นะครับราคาโปรแรงมากถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวกับสถานีมีสเต็กจ้ากินตลอดไม่หยุดไม่หย่อน
ดีมาก อืม
พอเหอะ
อร่อย
นี่ฮะที่นี่คือ Santa Fe Easy แต่นี่คือจีนี่ครับ
อืม
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี